โอ้ไปแจกแล้ว ตั้นไรอะโยวะนี่แจกยังนี่แจกยัง แจกน้ำส้มอันนี้คาราบาวอะไรเนี่ย เอาแจกหนึ่งอันแจก ไรแล้วไรแล้ว โอ้ โอ้ FC เอาปัน FC บอกว่า กันก็ค่ะ โอ้โอ้โอ้ไปไปโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกก่อนเดี๋ยวออกก่อน ปัน FC ว่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้อันนี้ปันหลุดก่อนเด้ ให้เจอเอาแน่มาจังเอาแล้ว โอ้ย
อ๋อไอ้หนอกเขาจะเข้า ใจมุ้ยนี่นี่นายเอากับยังอะโลอี
แจกหน่อยจ้ะ
ก็ไล่กล่องแล้วมันกลางตั้งกินน้ำ
เอาสองอันเก้เดี๋ยวมีสองกล่อง มาเลยฮัลโหล นี่นี่นี่ไรกุโซไรกุโซอ๋อโถมานะใครโถวันเนี้ย เอาปะโถกันเร็วไป มา แต่ไหน เอาแล้วลืมมาไกลมันมาเอาอะ พี่นาลีเตอร์แกเป็นแจกของกันเนี่ย ฮัลโหล เออ จ้องโลกาที่ไหน
เป็นปี้เป็นน้อง ญาติพี่น้องของ ภาษานี
รู้ที่ไหนแจกอีกสังแทง โอ้ อันข้าวอูด้วยนะ เออ เนาะ อู้ข้าวเหนียว เออ จังเอาอะไรโย คนนำหนาแน่ เอาซอกอีก ซื้อยกขึ้นสูงอีกว่ะ มีเอาโย ไป ไปเอา ที่ไหนเราแจกยัง ที่ไหนได้แจกข้าวต้มนั่นน่ะ โอ้ ที่นี่แจกสังคมหัว เขาก็แจกก็โย อันนี้เป็นหยัง โอ้ย นี่เป็นน้ำนม โอ้ย มันก็เข้าโถเขาแล้วมาสั่นหมอมากว่ะเนาะ แจกหน่อย
ในกล่องค่ะ
โอเค ไป เอาสองอันแล้วเร็วเนาะ เอ้ย กินนมเปรี้ยวสองอันก็เร็ว ยินดีค่ะ จาก FC เริ่มจังเงียบเป็นซ้ำปานเฮาติ๊กๆ แหน่นาย หยิบข้าง พะเริ่ม พะเริ่ม จังเอา อันนี้แจกน้ำส้ม อันนี้แจกยา โอ้ ป้าเราสองคนหายแล้ว เปิดใส่ในจอง โอ้ จองควายขี่เป็นกับกะเฮในจอง อันนี้แจกสังคมหัวคนนำจ้า จังเอาสังเอาอะ โอ้ ได้เฉาก๊วย เฉาก๊วย เฉาก๊วย
ใส่กันตั้ง
พี่ทางอ่านกันเนอะ ไม่ได้อ่าน สวัสดีจ้า แป้งใช่ไหมเนี่ย ไปไหนเนี่ย
ขอกราบไหว้สายังพระมหาแก้วไผ่
ตั้งใจ ตั้งใจ มาแจกสังคมหัว
เขาเป็นผู้จัดรายการค่ะ
อันนี้แจกอะไร อันนี้ก็แจกนมเหรอ
แจกนม
อันนี้เราก็ แจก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 หนึ่งอัน มีที่นี่หนึ่งอัน แจกหนึ่งอัน หยิบค้างไว้สองอัน อะไรสองอันสองอัน ก็มันขวายโอ้จวง เป็นอะไรถงอันนี้แจกแอปเปิ้ล
เอามาสู่
โอ้เสียงเอา โอ้เมียตั้งแต่นี่ได้
บอกมาก็จะ
เมียไป แจกเตอร์คำพูดเอาอะไรบ้างมาได้ แจกแจกแจก
นี่พอเป็นไรเนี่ยดนตรียังไม่ตั้งโน้ดนตรีนะ ดนตรีของอาเป้อยู่นะ
เขาแจกแล้วนั่น
เขาแจกมาได้แจกแจกแจก แจกแจก นี่อะไรน้ำนมมากก็มาเอาคำพูด <laughs>
โอเค
มา เอาแจก
โอ้ใหญ่
มีไม่แบบอยากกันละ
ใหญ่ยาว
คัน ปังสักมุมเป็นผลดีนั่นเนอะไปดีกว่าพอเลย
กินกับครัว
ไปเราไปนั่งกินของเราได้เท่าไหร่ดูก่อนดู
นี่เยอะแยะ รวมจะ
เหมือนกัน
พังแล้วเนี่ย UV เนี่ยรวม
UV แสง UV แจกแจกแจกโอ้นี่ขายดีมากเลยแป๊บเดียวหมด ไม่เอา มาเอา
โอ้กระจอกกระจอก
นี่แน่พวกไอ้สตีพวกไอ้แม่งจังสัวนะ
เย็นเดี๋ยว
ชาเย็นเย็นชา ไม่มีกาแฟเนาะครับนี่เนาะ คนเต็มไปหมดเลย เอานั่งหนึ่งอันกันนะ ไปเฮ็ดที่ไหน เท่าไรเท่าไรน้ำนมน้ำสังเออมีตีเมย์ไปแล้วอะทำเจ้ามา
คุณนนท์ไปไหนคุณนนท์มา
อยู่นี่กันอ่ะ มีไหน โอ้เจียวเจียวเป็นเจียว
เอา อยากให้ตาเป็นสักพักเลย สู้เป็นสักพักเลย ၼႃႈဝုၼ်ၶေႃၸုင်ႇလႆႈ ၸုၵ်းၵေႃႉသွင်ၽၢႆႇသွင်တၢင်း ၽူႈၶွၼ်ႇလူင်လၢႆ ၵပ်းၽူႈမၢင်ႇ မိူဝ်ႈမွၼ်း ယႂ်ႇၵူႈသွၼ် ၵွၼ်ႇတၢင်ႇသၢင်ႈပုၼ်ႇ ၵူႈသွၼ်ၵူၼ်း ၸူးၵၼ် သွၼ်မၼ်းၵႅၼ်ႇ ႁိူဝ်ႈမႅၼ်ႈၸႂ်ၵူႈၼိူဝ် မိူဝ်ႈတွၼ်းၶႂ်ႈလႆႈ သွၼ်မႃးလင်ၵၼ် ငိုၼ်းၶမ်းႁႃၸုင်ႇလႆႈ ငၢႆႈတေႃႇႁိူဝ်ႈပျေႃႇသုဝၼ်း ႁိူဝ်ႈမၼ်းတေတၢၼ်ႇ ၽူႈၵိၼ်ဢၼ်တဝ်ႈ လႆႈၸႃႇရိူၼ်းၶိုၼ်ႈ ႁိူၼ်းၼုမ်ႇငိုၼ်းၶမ်း ပႆၼမ်ၼႆႉ ၸူးၵေႃႈၽႂ်ဢေႃႈမႃးသူင်ႇ လၢႆလွင်ႈတၢင်းတုၵ်ႉၶ လႆႈၽုင်ၽႅၵ်ႇၶႆႈ ၸဵပ်းယႃႇမီး ၽူႈတၢင်းၶီယႃႇၵႆ ထုၵ်ႇလူဝ်ႇႁူမ်ႈၸၢင်ႈၵႆၶီ ပေႃးဝႃႈတၢႆၵၼ် ၽႂ်မၼ်းသပၢႆးလီ လင်ၵၼ်တင်းသဵင်ႈ ၽႅဝ်ၵႂႃႇႁုၼ်ႇႁိူၺ်း။ သႃႇထု သႃႇထု။ ဝေႇလႃႇယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼၼ်ႉ ၾႆးမႃႉၸဝ်ႈၵႃႈ ၵမ်လင်သုတ်ႇၶဝ်ႈတီႈ လုၵ်ႈၽၢၵ်ႇၽွၼ်းတၢင်ႇၸဝ်ႈ ႁႂ်ႈၽြႃးသွႃႇမီႇၶၼ်ၶွင်ႁဝ်းၸဝ်ႈၶႃႈၼၼ်ႉ ပႆသူႇသုၵတိ သဝၼ်ၽႃႉ မီးမႁႃႇၼိရပၢၼ်ႇ ပဵၼ်ယွတ်ႈၶႃႈလႄႈ။ သႃႇထု သႃႇထု သႃႇထု။
ဢူဝ်ႈလူဝ်ႇ ဢူဝ်ႈလူဝ်ႇ။ မႅၼ်ႈ မႅၼ်ႈယၢမ်း။ ဢူၺ်း။ จบแล้ว จบพอดีบุญ บาย။